รอบนี้เราใส่ชุดแบบนินจา เฮ้ยมาจริงว่ะ เฮ้ยมาว่ะ ฮึบมาไหมมาไหมมาไหม <laughs> นินจานินจา นินจา
Nope.
มนุษย์ เฮ้ยยัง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 ไม่รู้ยังไม่รู้ เฮ้ยผมผมปีนไปได้ไหม ผมปีนได้ไหม สวัสดีครับ มาแล้ว กี่คนวะเนี่ย สองคนปะเนี่ย
Nope.
โอ้โหจังหวะซิทคอม โดนไปสองสามนัดอยู่นะเจ็บอยู่นะ ยังไงมาไหม เฮ้ยปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยาอุ้ยติดอะไรวะ โอ้โหโอ้ my god โอ้ยเก็บสองเก็บสอง อยากจะเติม UC เกม PUBG MOBILE แต่ราคาเติมในเกมตอนนี้แพงขึ้นอีกเราขอแนะนำบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming ที่ยังคงมีโปรโมชั่นสุดคุ้ม คุ้มยิ่งกว่าเติมเองซะอีก เพียง add ไลน์ไปที่ @wizzard มีตัว at นำหน้าด้วยนะครับ เติมง่ายสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยใช้แค่เลข ยู ไอ ดี เท่านั้นไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอน อย่าลืมนะครับ นึกจะเติมเกมนึกถึง Wizzard Gaming สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทั้งทางไลน์และทางเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming อุ๊ยรอบนี้หัวเครื่องอินโดน่าจะเดือดแน่นอนเดือดแล้วโอ้โหกระตุกกระตุกทุกคน เฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ยกระตุกคนเยอะขนาดไหนโอ้โห ด้านซ้าย หนึ่งสองสามสี่ตี้โอ้โหว้าวมีคนลงมาเต็มเลยโอ้โห เต็มเลยถึงว่าทำไมกระตุกไอ้พวกมนุษย์มันลงมาฟาร์มอะไรกันเนี่ยโอ้โหตกคอนเทนเนอร์ด้วยด้วยครับลุงไม่มีปืนไปแล้วโอ้โหแล้วยิงกันเต็มเลยฮะโหยังมีคนโดดยังมีคนโดดไปถึงพื้นแล้วอุ้ยเอเค เฮ้ยมีคนลงมาว่ะทุกคน Baby Shark อุ้ยชุด Baby Shark ซ้ำไปเลยครับโอ้โหคือตอนนี้แบบ ใครยิงอะไรบ้างเนี่ยงงไปหมดใครยิง bot เนี่ย อุ้ย ใครยิงอะไรวะ ใครยิง bot อ่ะนี่ไง อืม เฮ้ยขับรถหนีอุ้ย โอ้มันดูดีพี เนี่ยใครขับรถหนีไปเนี่ย มนุษย์ โอ้โหพอกระสุนจะหมดไม่มีไม่มีของไม่มีอะไรเลยทุกคนตอนเนี้ยคือแบบจนมากอุ้ย ชิบหายแล้ว <laughs> ไม่มีของ ขอกระสุนหน่อยอุ้ยเจอแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี เฮ้ยทำไมมันเดือดจังวะเนี่ย คนเยอะมากทุกคน แล้วเขายิงอะไรเนี่ยซ้ายเราเนี่ย อ้าวซ้ายเรายิงไปคนหนึ่งอ้าวคุณตี้เหรอเฮ้ยบอทยิงบอทยิง อ้าวโดนบอทยิงครับ โดนบอทยิงอุ้ยอุ้ยไอ้บอท เอ้า บอทยิงบอทยิงกด โอ้กระสุนนี่แบบจะหมดอยู่ละ คนเยอะมากครับบอกเลยตอนนี้ไม่รู้มีตรงไหนบ้างเนี่ย
A few moments later.
นี่แหละประโยชน์ของน้ำแข็ง <laughs> เอาไว้ป้องกันและเก็บของ
Nope.
อุ้ย เฮ้ยทำไมยิงทะลุมาเนี่ยเพื่อน อะไรเนี่ย โอ้โหมีจุกหลบ โอ้โหร้านใครมาเนี่ยข้างในนี้ยิงกันเองใช่ไหมเนี่ย มือที่สามครับมือที่สาม อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเหมือนเขายิงกันอยู่อุ้ย เฮ้ยเจ้ามนุษย์ เอากระหล่ำปีไปเพื่อนแข่งเหมือนเราอะ โอ้ยเขาหยอดระเบิดมาคืนเหมือนกันมาทุกคน อ้าวอุ้ยอุ้ยระเบิดระเบิดอุ้ยเกือบโดนระเบิดตัวเองเมื่อกี้ มาแล้ว กี่คนวะเนี่ย สองคนปะเนี่ย
Nope.
โอ้โหจังหวะซิทคอม โดนไปสองสามนัดอยู่นะเจ็บอยู่นะ ยังไงมาไหม เฮ้ยปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยาอุ้ยติดอะไรวะ โอ้โหโอ้ my god โอ้ยเก็บสองเก็บสอง โอ้ยสมแล้วที่เรา เอ เค มาครับผม เฮ้ยใครวิ่งอะไรเนี่ย เอาคนนี่ โอ้โหซ้ำไม่ได้ไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตี้โกดังแน่นอนเลยครับทุกคนเฮ้ย Baby Shark กระโดดด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยทำไมมี Baby Shark อีกคนนึงเนี่ย นาย นายอย่ามาชุบกันนาย มาอุ้ยเอาละครับมีมือที่สาม เนียนเนียนเนียนบอกเลย ไปตุ๋ยไปตุ๋ยไปตุ๋ยเนียนตุ๋ย เขาน่าจะอ้าวเฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เขาวิ่งไปสองคนไม่ใช่เหรอ โอ้โหตีสี่ไอ้ผ้าเอ้ยแล้วเด็กคนนี้มันมายังไงเนี่ย แสดงว่าเพื่อนเขาน่าจะบอกนะครับ ไม่แน่ใจโอ้โหคนนี้เขาอยู่อยู่แล้ว โอ้โหแล้วผมแบบ นี่ไงเพื่อนเขาสองคนไปชุบครับโหแล้วมีพลังเอสหมัดอะคี เนี่ยแล้วเราก็วิ่งมาอ่าเดินมาย่องมานะครับเพื่อที่จะมาตุ๋ยหลังเขา แล้วก็เจอดักไว้ครับนี่เรียบร้อยโอ้โหดูผมย่องดิทุกคนดูโอ้โหเหมือนไก่เลย ไก่ <laughs> ทำไมผมย่องเหมือนไก่เลยวะ โอ้ยบ้าจะมาตุ๋ยเขาครับแต่โดนเขาดักก่อน จบเลย เอาจริงสองเกมเมื่อกี้นี่คือแบบเดือดมากนะครับบอกเลย รอบนี้นี่หวังว่าจะเดือดอีกเหมือนเดิมนะ โอ้ยหรือว่าวันนี้จะเป็นวันอาทิตย์หรือเปล่าโอ้โหเยอะอีกแล้ว ให้พลังแห่งรูหน่อยเฮ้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 ยอย่ามาแย่งของเราเพื่อน ได้ปืนแล้ว ขอโทษครับ ขอปืนหน่อย
<laughs> Yeah, boy.
Marked a location.
ไอ้บ้าเกือบตายมันเอกเอ้ยมันปืนพกจริงปะเนี่ยนี่ผมได้ เอ เค เฉยเนี่ยโอ้โหมันยิงไงวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยเพื่อนเขามาแล้วครับ อุ้ย อุ้ยเราต้องโชว์พลังน้ำแข็งทุกคน พลังน้ำแข็งที่เราเรียนมาครับนี่ได้ใช้ประโยชน์แล้วไม่ใช่เอาไปใช้เก็บของ <laughs> เพื่อนเขาแน่เลยวะ เฮ้ย เอาไปไหนอะ อ้าวใครวะน่ะคนนั้น อืม โอ้โหกระสุนหมด จังหวะซิทคอมเอาไอ้ตัวตัวตัวเย็นตัวเย็นตัวติดน้ำแข็ง ตัวติดน้ำแข็งตัวติดน้ำแข็งน็อกไปแล้วครับมามา ขอยาหน่อยที่ผมจะรีบไม่ใช่อะไรครับดูดิเลือดดิเราทุกคนเลือดแทบไม่มีแล้วเนี่ย อนาถามาก ขอของหน่อย ขอของหน่อยนะเพื่อนโอ้โหไม่มีอะไรเหรอเอา โอ้โห มีแต่ยามันอุ้ยเพื่อนเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าเราไม่รอดแล้วล่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดักยิงดักยิงดักยิง
Nope, nope.
โอ้โหจังหวะโคตรช้าเลยผม ชิบหายแล้วเขารู้ตัวแล้วเนี่ย แน่มีเปิดประตู โอ้ย โอ้ยมันแงกระเบิด เราจะเป็นนินจาครับรอบนี้เราใส่ชุดแบบนินจาเฮ้ยมาจริงว่ะ เฮ้ยมาว่ะ ฮึบมาไหมมาไหมมาไหม <laughs> นินจานินจา นินจา
Nope.
มนุษย์ เฮ้ยยัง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 ไม่รู้ยังไม่รู้ เฮ้ยผมผมปีนไปได้ไหม ผมปีนได้ไหม สวัสดีครับ <laughs> อุ้ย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 พลังไฟโอ้โหเฮ้ยพลังเอสมาตาคี ชิบหายแล้ว โอ้โหมีตี้อื่นมาแจมอีกเฮ้ยแต่ที่นี้ตายเลยครับโอ้โห คือแบบเป็นไงสเต็ปนินจา โหนี่แบบถ้าเกิดว่าเขามาเช็คตรงนี้นี่เราตายนะเลือดเหลือนิดเดียวเอง เอาละครับตอนนี้เราเจอเราเคลียร์ตี้น้ำแข็งแล้วครับตอนนี้เราจะไปสู้กับตี้ พลังแห่งไฟนะ
Five minutes later.
เสียงอะไรขยับแงกแงกหรือเปล่า เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหใครเรียกรถถังลุงตู้เนี่ย เฮ้ยนายพลังอะไรเนี่ย เฮ้ย นายพลังอะไร อุ้ยก็จุกว่ะ พลังลมปะเนี่ย เราน้ำแข็งนะเนี่ย วัดไหมล่ะวัดไหมล่ะ โอ้โหกระสุนหมดพอดีผ้า เกือบครับโอ้โหกระสุนกระสุนหมดพอดี โอ้โห สงสัยต้องเปลี่ยนปืนโอ้ยมีคนมาเดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เปลี่ยนปืนก่อน เพื่อนเขาปะเนี่ย มาแล้วครับ โอ้ my god เอาคนละตี้นี่หว่าลืมไป เดี๋ยวเพื่อนไปไหน เดี๋ยวไม่ใช่นะ คนคนนั้นเรายิงตายเลยนี่ทุกคน อุ้ยนี่ไงคนนี้ไงที่ยิง flare กันโอ้เขายิงเขายิงรถถังนี่เมื่อกี้ อ้าว เดี๋ยวนะ ไม่ยิงรถถังทิ้งเงี้ยเนี่ย ผมไปก่อนนะเพื่อน <laughs> ผมไปแล้วนะไม่รู้เพื่อนเขาอยู่ไหน
A few moments later.
เวลาที่เราจะต้อง ไปแล้วนะครับตอนนี้วงมาแล้วครับตอนแรกก็ว่าจะดักรอ แต่ดูเหมือนจะไม่มีคนแล้วหรือเปล่ามันเงียบๆไปแล้วเดี๋ยวขอดูหน่อยเผื่อมีคนมา ไม่รู้ว่าเขาจะได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์เราหรือเปล่านะ ยังไงเนี่ย มียิงกันไหมเนี่ยทำไมมันเงียบๆแปลกๆเนี่ยมันเหมือนแบบ แล้วคนที่ยิงรถถังเขาก็เรายิงเขาไปแล้วไงไม่รู้ว่าเพื่อนเขามีหรือเปล่านะครับ ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วนะต้องบอกเลยนะทุกคนว่า โหมดนี้โหมดอะไรเนี่ยผมจำชื่อโหมดไม่ได้ละไอโหมดในโซนีโวโหมดลูน ไม่รู้จำจำชื่อถูกหรือเปล่านะครับโหมดล่างสุดในโซนีโวนะเนี่ยคนเยอะมากนะผมไม่แน่ใจว่าเพราะว่าวันนี้มันวันอาทิตย์หรือเปล่าโหมดนี้อ่ะคนไม่เสียแรงด้วยแหละเขาเลยมาเล่นนะ เพราะว่าไม่เสียแรงแล้วก็วันอาทิตย์แล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้มันใกล้ re-rank แล้วก็เลยทำให้คนเยอะนะ อันนี้ผมเดานะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าวันอื่นเล่นจะมีคนหรือเปล่านะถ้าใครไปเล่นวันอื่นสมมุติว่าเข้าไปเล่นตามที่ดูคลิปผมเนี่ยแล้วมันไม่มีคนก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับแสดงว่ามันเป็นช่วงวันอาทิตย์แล้วก็ช่วงที่เขาจะ re-rank กันแล้ว ก็ขอให้รู้ไว้นะ เฮ้ยทุกคนทายซิว่ามีคนไหม ผมบอกเลยว่า ไม่น่ามี ดูดิคนยิงกันยังไม่ยังไม่ได้ยินเสียงเลย kill feed ขึ้นแต่ไม่มีเสียงนะแล้วคนนี้เหลือแค่ยี่สิบด้วยเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ย โอ้โหแล้วไม่มี scope ไอ้บ้ากำลังบอกว่าไม่มีคนเอาเอาเอาอุ้ยมีมอไซค์มา ยิงกันปะเนี่ยเนียนก่อนเนียนก่อนเอาไม่ยิงกันเฮ้ยตี้เดียวกันเหรอ เอาอะไรครับตี้เดียวกันแบบนี้ ทำอะไรกันอะ ทำอะไรกันอะ เอาน้องหนึ่ง เอาโอ้โหกระสุนหมด เอาละครับไม่ได้แล้วฉันไม่ปล่อยพวกนายหรอกเพื่อน bye bye จ้าชุบกันไหมเนี่ย โอ้ไม่ชุบ เอาหยุด เฮ้ย หยุดยิง ไอ้บ้าเอ้ย มันยิงเป็นชุดทุกคน โอ้โหแมวร้องเลยทุกคน แมวถึงกับร้องครับตอนนี้โอ้ยเอ้าแล้วเขาฆ่ากันทำไมเนี่ย เอ้าเขาโยนไฟใส่ทำไม คือโยนผิดเหรอ จะโยนสโมกแต่โยนไฟเอ้าฆ่าตัวเอ้า <laughs> ฆ่าตัวตายเฉย อุ้ยแมว แมวกระโดดขึ้นมาทำไมเนี่ยแมวอย่ามึนแมวสรุปเมื่อกี้นี่เราใช้ปืนอะไรวะเนี่ยฮะผมใช้ เอ็ม โฟร์ ปะเนี่ย ฮะงง คือเราใช้ เอ็ม โฟร์ แต่ยิงออกเป็นชุดอย่างไกสิบหกไอ้บ้าแมวมันกระโดดขึ้นมากัด สายหูฟังเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกันนะครับก็อย่าลืมไปเล่นกันได้นะครับสำหรับโหมดในโซนอีโวนะครับชื่อว่าโหมดลูนนะโหมดนี้ก็ดีตรงที่มันไม่เสียแรงนั่นเองนะก็ทำให้คนมาเล่นเยอะนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับแมวมันมามึนแล้วสวัสดีครับผม